ยินดีต้อนรับกลับสู่ Sqortcars วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวรถยนต์ Honda City 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีการปรับโฉมและอัปเกรดฟีเจอร์ในหลาย ๆ ด้านทั้งดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะการขับขี่และราคาที่น่าสนใจเริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ Honda City 2026 ก่อนเลยครับ ตัวรถยังคงคอนเซปต์ความสปอร์ตหรูหราแต่ปรับให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น กระจังหน้าดีไซน์ใหม่แบบโครเมียมรมดำให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้นพร้อมกับไฟหน้าแบบ LED โปรเจคเตอร์ดีไซน์เรียวบางที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light รูปทรงตัว L ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Honda City รุ่นนี้กันชนหน้ามีเส้นสายที่ชัดเจนขึ้น พร้อมช่องดักลมดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มแอโรไดนามิก ไฟท้ายเป็นแบบ LED Light Guide ออกแบบใหม่ให้ดูสปอร์ตและหรูขึ้นกว่าเดิม ล้ออลลอยขนาด 16-17 นิ้วขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นย่อย โดยเฉพาะรุ่น RS จะได้ล้อดีไซน์พิเศษที่มีลวดลายโฉบเฉี่ยวมากขึ้น สีตัวถังมีให้เลือกมากถึง 6 สีใหม่รวมถึงสีพิเศษเช่นสีแดง Ignite Red Metallic และสีเทา Meteorite Grey Metallic ที่เพิ่มความเท่ให้กับตัวรถมากขึ้น ต่อมาที่ภายในห้องโดยสาร Honda City 2026 ยังคงเน้นความกว้างขวางและความพรีเมียม เบาะนั่งหุ้มหนังแท้หรือผ้าสังเคราะห์ ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือการออกแบบคอนโซลกลางและแผงประตูใหม่ให้ดูหรูหราขึ้น พร้อมตกแต่งด้วยวัสดุ Piano Black และ Silver Trim หน้าจอสัมผัส Infotainment ขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสามก้านหุ้มหนัง พร้อม Paddle Shift ในรุ่น RS ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง เบาะนั่งด้านหลังสามารถพับแยกได้แบบ 60 ต่อ 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระระบบเสียงแบบ 8 ลำโพงจากแบรนด์ระดับพรีเมียมในรุ่นท็อป เพิ่มความบันเทิงระหว่างการเดินทาง ภายในยังใส่ใจรายละเอียดด้วยไฟ Ambient Light ที่สามารถปรับสีได้ ด้านสมรรถนะ Honda City 2026 ยังคงเลือกใช้เครื่องยนต์เบนซิน 1.0 ลิตร VTEC Turbo ให้กำลังสูงสุดประมาณ 122 แรงม้าแรงบิด 173 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์ CVT ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีอัตราเร่งที่ดียิ่งขึ้น พร้อมโหมดการขับขี่แบบ Eco และสปอร์ตช่วยให้ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดพอสมควรนอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยี Honda Sensing เวอร์ชันล่าสุดที่ใส่เข้ามาเป็นมาตรฐานในหลายรุ่นย่อย ทั้งระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ และระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนถือเป็นความปลอดภัยที่เหนือกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน ในส่วนของราคาจำหน่าย Honda City 2026 ในไทยคาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 629,000 บาทไปจนถึง 849,000 บาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือก โดยรุ่น RS ซึ่งเป็นรุ่นท็อปจะมีราคาสูงที่สุด แต่ก็จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ครบครันมากที่สุด ทั้งชุดแต่งรอบคันแบบสปอร์ตระบบเสียงระดับพรีเมียมและ Honda Sensing เวอร์ชันเต็มระบบ สำหรับใครที่มองหารถยนต์ขนาดเล็กที่มีดีไซน์ทันสมัย ภายในกว้างขวางฟีเจอร์ครบสมรรถนะดีและประหยัดน้ำมัน Honda City 2026 ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากในตลาดตอนนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการเดินทางไกล ตัวรถตอบโจทย์ได้ดีในทุกด้าน และยังมีภาพลักษณ์ของความเป็นรถที่คุ้มค่าต่อราคาอย่างแท้จริง ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรีวิว Honda City 2026 กับ Sqortcars อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถใหม่ๆสำหรับวันนี้สวัสดีครับ Title หัวข้อคลิป รีวิว Honda City 2026 ใหม่ล่าสุดสปอร์ตหรูปลอดภัยครบทุกฟังก์ชัน Description คำอธิบาย พาชมรีวิว Honda City 2026 ใหม่ดีไซน์ภายนอกภายในสมรรถนะและราคาขายล่าสุดในไทยรถยนต์ขนาดเล็กที่คุ้มค่าที่สุดในปี 2026 Subtitle Honda City 2026 รีวิว Honda City ใหม่ Honda City 2026 ไทย รถยนต์ใหม่ 2026 Honda City 2026 รูปี Honda Sensing แท็กไวรัล เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Honda City 2026 เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีวิว Honda City เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรถยนต์ใหม่ 2026 เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Honda City เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Sqortcars เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรีวิวรถยนต์ไทย